ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงประเด็นที่กำลังเป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือเรื่องของระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับบรรดาผู้ต้องขังแหละค่ะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องนอนคุกอีกต่อไปสามารถที่จะไปนอนสถานที่อื่นสถานที่ใดๆก็ได้ที่ทางคณะทำงานนะคะของกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นผู้กำหนดละค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องนี้ก็เลยโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยว่าออกมาเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่ และอย่าลืมว่าตัวคุณทักษิณเองเนี่ยก็กำลังนอนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมาจะครบ120วันอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยหลังจากที่ไม่ต้องนอนคุกเลยแม้แต่วันเดียวนี่แหละ และถ้าว่าเราจะย้อนกลับไปดูนะคะท่านผู้ชมคะย้อนกลับไปดูเรื่องของระเบียบกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็จะพบว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือ คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ในครั้งที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะคุณสมศักดิ์เองจะปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆมันมีกฎหมายมาตั้งนานละ คือเป็นพรบราชทัณฑ์ในปี 2560 แต่ว่าคุณสมศักดิ์นั่นนะคะก็ออกกฎกระทรวงแล้วค่ะที่มันสืบเนื่องเดินมาจากพรบราชทัณฑ์นี่แหละ โดยเป็นกฎกระทรวงที่คุณสมศักดิ์เนี่ยลงนามเอาไว้เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2562 ค่ะและกฎกระทรวงที่ว่านี้นะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นกฎกระทรวงที่เอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดค่ะ เป็นประโยชน์ของการลดวันต้องโทษ แล้วก็การพักโทษและรวมไปถึงการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาด สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นกฎกระทรวงออกมาได้เนี่ยก็เพราะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และมันก็บานมาสู่การออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ที่ให้สิทธิ์กับผู้ต้องขังเนี่ยสามารถที่จะนอน คุมขังกันได้นอกเรือนจำนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การดำเนินการต่างๆเหล่านี้ ตั้งแต่สมัยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างคุณสมศักดิ์นั้น ทำให้อดมองไม่ได้ละค่ะว่า เหมือนคุณสมศักดิ์เนี่ยมีตาทิพย์เหมือนมองเห็นอนาคตข้างหน้าและรู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยกำลังจะกลับมายังประเทศไทยและได้รับประโยชน์จากระเบียบที่ว่านี้จากกฎกระทรวงที่ว่านี้กันไปแบบเต็มๆค่ะ โอ้โหหมอดูอายเลยนะคะงานนี้สำหรับคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะที่ทำอะไรทุกอย่างเอาไว้เหมือนวางแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง ไม่เฉพาะกรณีของคุณทักษิณเท่านั้น คุณสมศักดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยก่อนหน้านี้เคยลาออกมาจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งปี 2562 แต่พอ ในยุคการเลือกตั้งปี 2566 เนี่ย คุณสมศักดิ์ก็ตัดสินใจลาออกจากพรรคพลังประชารัฐในนาทีสุดท้าย ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเดิมอย่างพรรคเพื่อไทย และก็น่าสนใจตรงที่ว่า คุณสมศักดิ์นั้นนะคะยังมีสิทธิ์มีเสียงและมีบทบาทภายในพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมแม้ว่าตัวเองเนี่ยเคยจะออกไปจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตาม งานนี้ก็เลยทำให้ต้องคิดอีกเหมือนกันว่า เอ๊ะกับการที่คุณสมศักดิ์เนี่ยยังสามารถมีบทบาทภายในพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยเป็นเพราะ ได้รับไฟเขียวจากคุณทักษิณหรือเปล่า เป็นเพราะได้รับการยินยอมพร้อมใจจากคุณทักษิณหรือเปล่า ซึ่งทำให้ คุณสมศักดิ์นั้นสามารถที่ยังคงมีบทบาทที่สำคัญภายในพรรคเพื่อไทยได้ คือสรุปแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะงานนี้ต้องบอกเลยล่ะ ว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณที่คุณทักษิณนั้นต้องกราบงามๆและต้องขอบคุณงามๆเลยล่ะค่ะให้กับคุณสมศักดิ์ ที่ได้เดินเครื่องแบบเต็มสูบ นับตั้งแต่การออกกฎกระทรวงมาจนกระทั่งถึงการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์นี่แหละ เป็นการสานต่ออย่างต่อเนื่องและมันก็เป็นการเปิดช่องเป็นทางสว่างให้กับคุณทักษิณในวันนี้ ที่ณวันนี้คุณทักษิณมองทางออกมาละ ว่า ฉันสามารถที่จะกลับบ้านได้โดยไม่จำเป็นต้องนอนอุดอู้อยู่แค่เพียงบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจละเพราะมีระเบียบกรมราชทัณฑ์รองรับนั่นเอง มาวันนี้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะท่านผู้ชมคะที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้น ยังสามารถที่จะมีบทบาทภายในพรรคเพื่อไทยและหนำซ้ำยังมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน